ตอนนี้นะถอยกลับมานิดนึงคนก็บอกว่าความหวังตอนนี้ ชีวิตของคนไทยในความหวังมันหดหู่มากนะคือแน่นอนโควิดไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้ตอนไหนนะครับ แม้กระทั่งคอมเมนต์เมื่อสักครู่ก็ขึ้นมาบอกว่าตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือปากท้องชีวิตของประชาชนอยากให้ช่วงนี้นะครับทั้งสองท่านสักคนละ5นาที10นาทีพูดถึงภาพรวมกว้างๆนะครับให้คนได้เห็นว่าทางออกในมุมมองของทั้งสองท่านเนี่ยประมาณไหน
โอเคครับเรื่องโควิดนะครับการจัดการโควิดผมคิดว่าผมมี5ประเด็นด้วยกันเร็วๆนะครับประเด็นแรกผมเห็นด้วยกับคุณหมอครับเรื่อง testing ผมคิดว่าเรา testing ไม่พอในภาวะแบบนี้นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางมูลนิธิไทยสมิตพัฒนาก็ร่วมกับทางคณะก้าวหน้านะครับไป ทำไอ้ rapid antigen ตรวจสอบนะครับเชิงรุกให้กับชุมชนหลายที่ที่ถูกหลงลืมหรือว่าที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเข้าไม่ถึงหรือทางกรุงเทพมหานครเข้าไม่ถึงนะครับแล้วต้องบอกว่าทุกที่ที่เราไปตรวจเราเจอเคสที่ เป็น positive ทุกที่ทุกครั้งเลยนะครับที่เจอมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าการตรวจสอบใน สภาวะปัจจุบันมันเข้าไม่ถึงจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยใน คนในครอบครัวผมเนี่ยนะครับมี คนที่ติดโควิดนะครับแล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวไปขอตรวจนะครับ ไปขอตรวจยังขอตรวจฟรีไม่ได้นะครับ ยังต้องเสียตังค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยสมาชิกในครอบครัวติดแล้วไปขอตรวจฟรีเนี่ยนะครับตรวจไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ 3,000 บ้าง 5,000 บ้างจะเอาเงินที่ไหนตรวจนะครับ ในต่างประเทศการตรวจฟรีเป็นเรื่องสำคัญการตรวจเชิงรุกเป็นเรื่องสำคัญการแจกอุปกรณ์ให้ประชาชนสามารถตรวจโควิดได้ด้วยตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะครับตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลยังให้ความสำคัญไม่เพียงพอนะครับข้อที่2นะครับเรื่องการจัดหาวัคซีนการจัดหาวัคซีนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจมากเลยนะครับไม่มีทางเข้าใจเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาไม่ว่าจะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ถ้ารัฐบาลจะตรวจสอบจะซื้อเรื่องนี้จะจัดหาวัคซีนเรื่องนี้ให้ได้100 ล้านโดสให้ได้200 ล้านโดสให้ได้150 โดสเนี่ย มันง่ายมากเลยครับคุณประยุทธ์ไปเจรจาครับยกหูหา CEO ครับ คำถามที่ต้องถามเนี่ยมี3ข้อที่ต้องคุยกันคุณมีวัคซีนเหลืออยู่เท่าไหร่ที่จัดส่งในปีนี้จัดส่งในเดือนไหนบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ ถ้า condition นี้ทำได้จับมือกันเลยครับ ปัญหาคือเราพูดเรื่องไฟเซอร์เนี่ยมา2 เดือน3 เดือนแล้วรัฐบาลไม่เคยออกมาชี้แจง ว่าตกลงเจรจาแล้วเป็นยังไง ทำไมต้องรอให้องค์กรโน้นองค์กรนี้ ไปเจรจากับโมเดอร์นานะครับยกหูหา CEO เนี่ย10 นาทีรู้เรื่องแล้วครับเริ่มคุยกันได้แล้วครับ เรื่องนี้เป็นความเป็นผู้นำชัดๆเลยนะครับซึ่งถ้าให้ผม เดานะครับจริงๆผมไม่อยากจะเดาแต่ผมหา logic ไม่ออกหา logic อื่นไม่ออกซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการฉีดวัคซีนด้วยการฉีดวัคซีนวันนี้เนี่ยตั้งเป้า100 ล้านโดสภายใน31 ธันวาคมพ.ศ.
2564 นั่งนับวันมาเนี่ยไม่มีวันไหนฉีดได้เกิน 400,000 500,000 นะครับไม่มีนะฮะ 500,000 เนี่ยทุกวันลดลงทุกวันนะครับหลังจากที่รณรงค์ฉีดวันแรกแล้วลดลงทุกวันนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยฉีดไปแล้ว 8.1 ล้านโดส 8.14 ล้านโดส to be precise นะครับ 8.14 ล้านโดสต้นลบ100 ล้านโดสออกมาเนี่ยเหลือ 91.8 ล้านโดส 91.8 ล้านโดสนะครับเฉลี่ยเหลืออยู่190 วันจะถึงวันที่ 31 ธันวาคมหมายความว่าต้องฉีดให้ได้วันละ 483,000 โดส ศักยภาพอาจจะฉีดได้ครับฉีดทุกวันจากนี่จนถึงสิ้นปีวันละ 480,000 โดสศักยภาพอาจจะฉีดได้ครับ แต่มีวัคซีนฉีดพอเท่านี้ทุกวันหรือเปล่าครับ นี่คือปัญหาคือมันไม่มีวัคซีนใช่ไหมครับแล้วพอพูดถึงการฉีดวัคซีนเนี่ยสิ่งที่อีกอย่างที่น่าเจ็บใจมากที่สุดสำหรับประชาชนคือประชาชนไม่เคยเห็น Data ตกลงสต็อกวัคซีนทั้งประเทศมีอยู่เท่าไหร่เป็นซีโนแวคเท่าไหร่เป็นแอสตราเท่าไหร่ส่งแอสตราไปที่ไหนจังหวัดไหนองค์กรไหนบ้างเท่าไหร่ส่งซีโนแวค ไปจังหวัดไหนเท่าไหร่ แถวบ้านที่ฉีดแถวบ้านเหลือสต็อกเท่าไหร่โรงพยาบาลนี้จังหวัดนี้เหลือเท่าไหร่ มันน่าเจ็บใจมากถ้าคุณบริหารโลจิสติกเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ย จะฉีดได้ยังไงฮะวันละ 480,000 คน 480,000 คนเป็นความท้าทายมากนะครับ ดังนั้นจะทำอย่างนี้ได้ต้องมี visibility ในการจัดการ supply chain ของวัคซีน ทั้ง supply chain นะครับตั้งแต่รับมาไปที่กระทรวงไหนบ้างไปที่หน่วยงานไหนบ้างไปที่จังหวัดไหนบ้างเท่าไหร่ และ trace กลับได้หมดไปจนถึงสถานีฉีดตกลงประเทศไทยทั้งประเทศมีสถานีฉีดทั้งหมดกี่สถานีนะครับแล้วสถานีที่ไหนเหลือสต็อกเท่าไหร่และมีคนจองมาเท่าไหร่เพื่อ balance สต็อกและจัดส่ง ให้ได้จำนวนที่ไม่มากเกินไปเดี๋ยววัคซีนจะเสียนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ shortage จะบริหารที่มากเกินไป ที่ไม่มากเกินไปและที่ไม่น้อยเกินไปได้เนี่ยต้องมี visibility ต้องมีฐานข้อมูลแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดหาวัคซีนให้ได้มากเพียงพอสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉีดวัคซีนให้ได้เพียงพอผมคิดเหตุผลเดียวเท่านั้นเองที่ไม่เปิดเผยเรื่องต่างๆออกมาแบบนี้ เหตุผลนั้นก็คือความต้องการที่จะปกป้อง บางบริษัท ผมคิดออกเหตุผลเดียวเท่านั้นเองผมคิด logic ผมพยายามนั่งคิดพยายามคิดแทนรัฐบาลเยอะมากนะครับว่าทำไมถึงบริหารจัดการอย่างนี้ มีใครไม่รู้ปัญหาเรื่องจำเป็นต้องหาวัคซีนที่หลากหลายมากกว่านี้เร็วกว่านี้ไหมครับมีใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ไหมครับ ไม่มีนะครับทำไมไม่ทำครับทำไม่ได้ยากนะครับ ใช่ไหมครับ ไม่มีใครไม่รู้ว่าการบริหารวัคซีนจะต้องจัดการ supply chain ให้ดีบ้างไหมครับ จะต้องมีเปิดข้อมูลที่โปร่งใสบ้างไหมครับไปดูต่างประเทศเนี่ยนะครับไปดูเว็บไซต์ของเมืองนิวยอร์กหรือว่าเมืองอะไรที่ผมไปนั่งดูเนี่ยมันมี visibility หมดลงถึงขนาดพื้นที่เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ตำบลบางฉลงอย่างเงี้ยหรือยกตัวอย่างเช่นอำเภอประเวศอย่างเงี้ยเขตประเวศอย่างเงี้ยนะครับคือเขตประเวศเนี่ยมันลงคือถ้าเทียบต่างประเทศมันลงชัดเจนเลยว่าฉีดไปแล้วกี่คนในเขตนี้นะครับใครที่ฉีดไปแล้วกี่คนเป็นหญิงเท่าไหร่เป็นชายเท่าไหร่ ใครมีผลแพ้บ้างอายุเป็นจำนวนประชากรอายุเท่าไหร่ฉีดไปแล้วบ้างอะไรแบบเนี้ยคือเราตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงบริหารแบบนี้ นอกจาก เหตุผลก็คือต้องการปกป้องบริษัทใดบริษัทหนึ่งเป็นการเฉพาะ ซึ่งหลีกหนีไม่พ้นแต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรนะครับผมอาจจะ bias เกินไปก็ได้นะครับแต่ผมพยายามคิดแทนรัฐบาลทำไมไม่บริหารได้นะฮะแต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ภาวะวิกฤตเป็นภาวะที่พิสูจน์ความเป็นผู้นำ เป็นภาวะที่ผู้นำจะต้องมานั่งหัวโต๊ะเองจะต้องมานั่งสั่งการเองนั่ง take risk หรือตัดสินใจในเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเอง นะครับซึ่งเราไม่เห็นภาวะแบบนี้จากผู้นำคนปัจจุบัน เราไม่เห็นการใช้ภาวะผู้นำ รวบอำนาจในรวบไปกี่ทีแล้วครับ ไม่เห็นอะไรที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นสำหรับผมมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดสำหรับคนไทยมากประการสุดท้าย point สุดท้ายจริงๆคือเรื่องการดูแลผู้เสี่ยงแล้วก็ผู้ติดเชื้อปัจจุบันโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเริ่มออกมาบ่นแล้วนะครับว่าใกล้เต็มแล้วมันเกินกำลังจะเกินศักยภาพแล้ว อย่างที่คุณหมอบอกต่างจังหวัดมันถ้ามีแล้วมันควบคุมได้ง่ายเพราะจำนวนบ้านมันติดกันสภาพเศรษฐกิจไม่ใช่สภาพเศรษฐกิจเมืองยังเป็นสภาพเศรษฐกิจแบบเกษตรกรรมนะครับทำให้การรวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นสำนักงานนะครับมันไม่เกิดขึ้นดังนั้นในต่างจังหวัดเนี่ยมันควบคุมค่อนข้างง่ายแต่ในเมืองใหญ่ๆที่มีลักษณะเป็นเมืองเยอะเนี่ยกรุงเทพสมุทรปราการ นะครับมันบานปลายมากตอนนี้แล้วการจัดการการดูแลคนนะครับผมยกตัวอย่างกลุ่มเส้นด้ายเนี่ยกลุ่มเอกชนต้องทำเองนะครับกลุ่มเส้นด้ายที่ต้องออกมา ดูแลคนที่เสี่ยงแล้วก็คนที่ติดเชื้อพาพวกเขาไปที่สถานพยาบาล ด้วยเอกชนกันเองผมถามว่าบทบาทรัฐอยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับมันเห็นได้ชัดเลยว่ากระบวนการจัดการพวกนี้มันการเอาใจใส่จริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากเหลือเกินนะครับเป็นที่น่าเสียดายดังนั้นถ้าต้องทำต้องตรวจเชิงรุกให้มากกว่านี้อันดับที่1จัดหาวัคซีนให้ได้เยอะกว่านี้หลากหลายกว่านี้เร็วกว่านี้นะครับอันดับที่2แล้วก็การวางแผนการจัดฉีดวัคซีนให้มี
ครับ
visibility ทั้งตลอดทั้ง supply chain นะครับเป็นอันดับที่3และอันดับที่4ครับดูแลคนติดเชื้อแล้วก็ดูแลผู้เสี่ยงให้ดีกว่านี้ครับ นะครับมันอาจจะฟังดูง่ายนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันทำได้แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ทำเรื่องนี้อย่างเอาใจใส่นะครับ
ครับผม